บอดี้ค่อยทบทวนทูกภาควันนี้มาเจอกับทบทวนผุกภาคดีนะทุกคนวันนี้ทบทพาทุกคนไปดูดนอกอีกแล้วเนาะแต่ว่าน้องตัวนี้มันมันเป็นน้ำค้างอยู่ปลายหนาของทับเองนี่ตัวนี้กับทีมงานกำลังไปน้องหอยกำลังเกลี่ยพร้อมไปนี่นี่ไม่น้องปลาเขาป่าทุกคนเออเติมติดแล้วนะของนี่ก็มีอันนี้ก็เป็นของใส้ไกลเดี๋ยวเราทบทบทไปเนาะแต่ว่าทบทีมเบรปานขนาดวันดีสีแปลงใหม่หลังจากนั้นแล้วนะพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้มังเราอยู่พุ่นเนาะแล้วไอปลาไอกระตุ่ละ โอ้ประคอนี่ประคอกได้ซ้ำชีโตละเดียวหนึ่งใจมากไร้เจ้าเบ็ดจีล่างทุกคนเบ็ดจีล่างได้ป่ามากไร้ป่ามันเข้ามากลางหนาเขาได้เกือบทุกคนมันกีดตัวละนี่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 ทำได้แล้วนี่ให้ชีเขินแบบบุงเกาดูกระปุกทุกคนเป็ดน่าจะได้กินกว่าดูทุกคน ขุด,ดเอาปลาดุกไปสักปุ๊บวะลกค้องเลยดูคอโอ้มยันน้องแล้วประครองประทันละมันจะใช่ปลาเอาอก,กินอ่ะโอ้โห <c oughs> ห้ <c oughs> า,ามเหยเขาตางวะเ้ยมันได้แล้วมีเหามาดูานนี้ตอนเเจะอนามัของที่เป็นความเลยนะ นี่ทอเจ๊เปเป็นของส่ไก่นกเนาะนที่เอาท่มนีประมาณสองเมตรเดี๋ยวเขาจะปูปปมักรูงไว้ยังกันทางนี้นคือกันป๊ดปดปุ๊ดดปดปยันยันยนที่บอกนมู๊ดหรือวะมาเบิ้งชิงเได้มืนี้ยเลย นี่เนาะจริงๆที่เรได้มาแต่ว่าเหาก็ไปปล่อยประคอดช่วนึงแหละี๋ยวพวกนี้หอยกินกันนี่คุ้มค่ายอยู่เนาะนี่ที่มีในพูนเหลืออ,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 ปปอยู่หกคนก็มีอ่าพออปเช็ดปตยิงปลาหมกปลาแล้วก็อันนี้เป็นเ่าเชเเ็ดปิงแล้วก็ต้มเนาะนี่เ่าจะมีอยู่บ้านตัมซีเมนูเนาะจากนั้นเก็บเครื่องเราก็ตั้มเครื่องเนาะหลังจากนั้นเขาเบื่อเขาไปหลังจากตั้มเครื่องเติาผักตูใส่แล้วก็ปลาลงเลยแล้วก็คนไฟเดี๋ยวหอกจะห่อตองปลาใสเลย สามหมกอืมอืบัเป็นหัวหมกซอือเอาไหมเอาไหมฮัลโหลผมเห็นนั่นนั่นีหัหมกหัวจะได้ไหวมั้งใช่ตีอะไรเป็นมแค่นี้แออันนนนเบิ้งเอาไามังลงสามคนเอาบานี้เบิ้งเกเจ็บมันนี่ โอ้ยคือคือเ็ดมากินอีแล้วแต่มันก็ต้องไดส่ไม่กินเควเชิญกระาษ่ลก็ได้จับนกโอ้โหเซียรคุณกินวุ้นสีนาแต่ละคนเวลากิงจังกนนะเนาะพ่อเออพ่อมุกป นี่นี่อะไรมกหนึงห,ห่อแบกขวดนีเขามีแต่เมนูเด็ดๆเลยกินกับเขาเนยวเนะตัตสองมะเขือุูกเอ้หมกป่า <c oughs> เขานะคนนีเ่เด้อแกงป่าเจียเจียวปูพวกผักของคนะมากินเข้ากัน